มาครับ อารุอย่าอันตรายลูก ดูสวยงามครับ โอ้ยดูวิว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันนะครับว่า สวยงามไหม สวยครับสวยครับ นี่อารุ เต้ตอนนี้เราก็อยู่ที่พักกันนะครับ แกรนเขาค้อนะครับ เขาค้อ
สวัสดีค่ะ
เจจู <laughs> นี่ฮะ Aru nutcha นี่เรามาดูวิวทิวทัศน์ ไปดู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 เจจูวิ่งไปนู่นแล้ว อารุตามไป เอาละครับโอ้โห นี่เรามาดูวิวสวยงามมากนะครับ นี่นะครับที่เราพัก ที่แกนเขาค้อนะครับอ๋อสวยงามนะครับตอนนี้เจจูอยู่กับ น้องอารุ มาทั้งทีก็สำรวจนะขึ้นไปข้างบนก็ได้ปะ อยากรู้อยากเห็นครับต้องลอง
เอาล่ะดูตรงไหนดูตรงนี้เหรอ่
นี โอ้สวยครับ สวยงามมากเลย รู้ไปแล้วรู้ไปแล้วรู้ไปแล้ว รู้ไปแล้ว อย่าปีน นี่ไงนี่กระจก
ว้าว โอ้
ลูกเกร็ง ลูกเกร็งครับ
ไม่เสียวหรอกมันก็แบบ
<laughs>
ว้าว
โอ้ดูวิวดูวิวดูวิว ครับ อารุอย่าอันตรายลูก ดูสวยงามครับ โอ้ดูวิว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันนะครับว่า สวยงามไหม ตอนนี้เราก็อยู่ กับสะพานกระจกโอ้ย เสียวไหมเสียวไหม เสียวไหมเสียวไหม เฮ้ยอารุวิ่งป๋อเลย <laughs>
ยังจะเล่นอีก
ชอบครับ นั่ง นี่ฮะรอบๆสวยงามมากนะครับหมอบอกจะไปยังอ่ะ ไป พี่ครับไปที่ห้องครับ ลงไป
ได้ หรูมากๆเลยค่ะ
นี่นะครับห้องพัก ลุกไปแล้วระวัง โอ้โหจะรีบไปไหนจะรีบไปไหน เดี๋ยวก่อน
ใส่รองเท้า
<laughs>
ว้าว
โอ้โห
โอ้
นะครับนี่ห้องพักเรา อันนี้ห้องน้ำ
อันนี้ห้องขายห้องนั่งตรงอ่ะ
ได้หมดอะเหมือนกัน
นี่ห้อง
อะไรอะ ขึ้นมาแล้วเหรอฮะโอ้โหดูห้องพักนะครับนี่ห้องพักของเรานะครับก็
หนูนอนไหนหนูนอนนี่ ป้าหนูนอนนี่ หนูนอนนี่ป้า
สวยหรูนะครับ
22
เดี๋ยวมาดูข้างนอก
ว้าวเอากระเป๋าอ่ะ ห้องเหมือนกันนะ
โอเค วิวนะครับรอบๆและห้องพักเรา เราไปดูข้างในปึ๊บ
ฮารุหยิบ รองเท้า
สวยงามนะครับห้องพักและห้องนอน อ่ะ
เดี๋ยวเจ๊ไปขยับตรงนู้น
ดูอารุ เอ้ยดูอารุ อารุบ้างวิ่งวิ่งวิ่ง เออวะ เป็นไงกลิ้งไปฟากหนูเลย
เจ๊ขยับก่อนขยับก่อนเดี๋ยวมันจะไปชนอันนู้น
เอาละครับ อีกที โย เจจูมันก็โอ
ไปทางนี้
โย หงายอีกแล้วแรงเกิน โอ้แรงเกิน เอา นี่นะครับ เราก็จะมาทานอาหารเย็นนะครับ กับ Aru nutcha วิวตอนกลางคืนนะครับ
ว้าวมีสีด้วย
นี่นะฮะวิวตอนกลางคืน สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน วันนี้ เรามาวันธรรมดา ก็คนค่อนข้างจะโอเคน้อย นะครับ ที่นี่ ก็บรรยากาศยามเย็น
ฮารุ
นี่นะครับ นี่นะครับ ก็บรรยากาศ ยามค่ำคืน นี่นางเอกมิวสิก <laughs> สวัสดีตอนเช้า กับทะเลหมอกสวยๆนี่นะครับ นั่นโอ้โหมาไม่เสียเที่ยวจริงๆนะครับ ได้ลิ้มรสกับทะเลหมอกสัมผัสกับทะเลหมอกนะครับ นั่น ยังหนาเลย ฝั่งนู้นยังหนาเลยเดี๋ยวผมซูมเข้าไปดูให้ สวยครับสวยครับ เดี๋ยวผมจะไปข้างบนนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยว ไปข้างบนกันนะครับโอเค เรามาข้างบนแล้วนะครับ กับ Aru nutcha เย่นู่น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 หมอกหมอก เดี๋ยวผมเดินไปใกล้ๆดูทะเลหมอกเลย นู่นนู่นนู่น สวยงามมากๆนะครับขอบอก นี่ ช่วงนี้เป็นเวลา จะ 7 นาฬิกาแล้ว นะครับก็ หมอกยังหนาอยู่นะครับตรงโซนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ช่วงเช้านะครับ ก็จะ 7 โมงอยู่แล้วตอนนี้ก็มีทะเลหมอกนะครับดูนี่ดู ทะเลหมอกนะครับนู่นเลย นะครับ สวยงามนะครับ ก็มาก็ คุ้มครับถ้า มาต้องมาดูทะเลหมอกที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวตรงนู้นนะครับนู่น นะฮะ เนี่ยเด็กๆก็อยู่นู่นกัน ตอนนี้มาก็คุ้มนะครับ ได้เห็นหมอกมาเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้กันมา เดี๋ยวถ่ายให้สวยสวยตรงนี้ก็สวยนั่งตรงนั้นน่ะ เด็กๆนั่งกันสบายเราก็มากินข้าวเช้าแล้วกับหมอกสวยๆ นะครับ นี่ดูวิวดูวิวโอ้ยสวยงาม กับทะเลหมอก นะครับเจจูไปดูกับข้าวเดี๋ยวไปดูกันมีอะไรบ้างฮะ ไปดูกัน เรามาดูกัน นู่นไงเจ๊จูกำลังตักกับข้าวเลย เดี๋ยวเรามาดักกัน ว่าที่นี่เขามีอาหารอะไรบ้าง ดูสลัดผัก นะครับ นี่ ขนมปังซาลาเปาเดี๋ยวรู้ว่าจะเอาอยากคูเดี๋ยวดูก่อน มีอะไรมันฝรั่งทอด โอ้โห ผัดผัก แล้วนี่ก็ ผัดกะหล่ำ เมื่อวานเพิ่งกินวุ้นเส้น ข้าวเปล่า นี่ผลไม้นะ แล้วก็ไข่โอเค นี่คือซุป ข้าวต้มไก่ต้มไก่ดีกว่า นี่แกงจืดเหรอ โอเคเรารู้แล้วครับ ว่ามีอะไรบ้างที่เราจะกิน <laughs> อย่างอร่อย <laughs> โอเคเดี๋ยว นี่แซนด์วิชก็มี โอเค ได้แค่นี้ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายบนล็อบบี้กันบ้าง นี่ครับล็อบบี้
เอานอนนอนนอนง่วงละนอน
ง่วงนอน <laughs> ง่วงนอนอ่ะนอน
อ่ะง่วงนอนอ่ะนอนเลยนอนเลย
อารุเออ ง่วงนอน แต่ละคน